ครับผมต่อไปจะเป็นการปลดล็อกร่าง Blaster Form นะครับผมให้กดกากบาทสามเหลี่ยมกากบาทสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็กากบาทนะครับผม
やったぜ。
อีกครั้งนะครับผมให้กดกากบาทสามเหลี่ยมกากบาทสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็กากบาทนะครับผม
やったぜ。
ครับผมถ้าพูดว่ายัตตเซก็เป็นอันเสร็จแล้วครับผมต่อไปเราก็จะทำการเช็คของกันนะครับ ครับผมการกดใส่สูตรนี้ต้องกดให้ทันภายในหน้าฉาก title screen นะครับผมกดให้ทันจนมันพูดขึ้นมาว่ายัตตเซนะครับ ครับผมนี่เรามาดูในส่วนของ Faiz Blaster Form นะครับผมตัว Faiz Blaster Form นี่จะมีอาวุธอยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับผมก็จะมีในส่วนของปืนกับดาบนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของปืนกันก่อนนะครับ
戦うことが罪なら俺が背負ってやる。
ครับผม Faiz ร่าง Blaster Form นะครับผมเป็นสุดยอดร่างของ Faiz นะครับผม ตัวสีแดงเท่เลย ตรงนี้จะไม่มีตรงเกตมานาจะไม่มีในส่วนของอาวุธขั้นที่1นะครับผมก็จะข้ามไปเป็นขั้นที่2เลย โอเคเดี๋ยวเราลองใช้กันก่อนเลยได้มาเป็นปืนเหมือนปืนช็อตกันนะครับผมปืนลูกซอง ยิงไกลด้วย แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม ดันไป หลบได้ ยิงต่อไปเรื่อยๆทำไมเข้ามาก็ยิงไปเรื่อยๆ มาดูในส่วนของท่าไม่ตายกันนะครับผม ชาติเหมือนในภาค The Movie เลยโตชิว อ้าวจบไปละ เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของท่าช่วยเหลือกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเลือดมันลดต่ำกว่าครึ่งหลอดท่าช่วยเหลือมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคตอนนี้ถ้าเลือดผมต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องทำการหลบไอในส่วนของท่าของอัลเฟนอกก่อน หลบได้ครับผมต่อไปเราจะทำการใช้ท่าช่วยเหลือของเรามั่งนะฮะ ท่าพิเศษเนาะ ดูท่าพิเศษของ Blaster Form เป็นแบบไหน โอ้เป็นการใช้ปืนยิงนะครับผม ปืนจากข้างหลังนะฮะ ปืนตัวนี้เหมือนไอ้นั่นเลยอะ เหมือนปืนของ Predator เลยอะ โอเค ปิดฉากด้วยท่าไม่ตายนะครับผม Blaster Mode ยิงตายไม่ต้องสืบ
やったぜ。
โอเคครับผมทีนี้เราจะมาดูในรูปแบบของดาบกันนะครับผม Blade Mode นะฮะ ไอตัวของ Faiz Blaster Form นี่จะมีอยู่ด้วยกัน2โหมดนะครับผมโหมดแรกก็คือจะเป็นBlaster Mode เนาะ Blaster Mode จะเป็นเหมือนปืน shotgun นะครับผมเป็นปืนไรเฟิล ส่วน Blade Mode นี่จะออกเป็นรูปแบบดาบนะครับผม โอเค เดี๋ยว ต้องต่อยให้เข้าเป้าเดี๋ยวลองใช้ดาบมันก่อนเลยโอ้โหดาบเท่ว่ะมีแสงด้วย อ้าวแสงหายไปละ ตัวดาบนี่ดูดีกว่าปืนเยอะเลยครับผม ฟันแรงกว่าเยอะมาก ผมขอหลบท่าตัวนี้ก่อน ชูแฮปหลบได้เดี๋ยวเจอท่าไม่ตายของพี่มั่งมา เหาะขึ้นไป โอ้โหกระโดดผ่าครึ่งเลยเหรอ โหดไปไหมเพ่ มาต่อกันยกสอง ต่อย ตัวนี้เป้าหมายของเราคือดาบนะครับผม เดี๋ยวโอ้โห โดนจับทุ่มนี่แน่ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะลองทำให้เลือดมันลดต่ำกว่าครึ่งหลอดดูนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าช่วยเหลือของ Rider Faiz Blaster Form ร่างใช้ดาบเนี่ยจะยังเหมือนตัวของ ร่างปืนไหม เดี๋ยวโดนต่อยอีกหน่อยก็จะต่ำกว่าครึ่งแล้วครับผมอีกหน่อย ต่อยมาสิโอเคผมได้แล้วครับผม ก็ยังเหมือนเดิมนะผมเป็นการเอาปืนจากข้างหลังมาไว้ตรงบ่า ยิงเหมือนปืน Predator เลยนะฮะ ปืน Predator พุ่งไปต่อยโอ้โห แรงพอๆกับท่าไม่ตายแล้วครับผมท่าช่วยเหลือเนี่ย
やったぜ。
ทีเดียวเอาเฟนออกหายเลย